สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานสว่านแบตเตอรี่ berala รุ่น บี แอล เจ็ดแปดห้า ครับ ก่อนอย่างแรกครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานคือเสียบแบตเตอรี่เลยอย่างแรกตรงนี้ครับ แล้วกดไปตัวนี้เพื่อเลือกให้มันหมุนนะครับผม เราจะปรับซ้ายขวาก็ได้ครับ ตัวนี้คือไปหมุนซ้ายครับ ตัวนี้เป็นหมุนขวา อืม ต่อไปนะครับ วันนี้ จะมาลองใส่ใส่ดอกสว่านดูนะครับ ใช้งานได้จริง มีไฟบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมว่าเหลือขนาดไหน ต่อไปครับจะมีวิธีลองการชาร์จแบตเตอรี่ครับผม อืม ครับ ต่อไปครับสำหรับการชาร์จแบตก็คือจะลองเสียบแบตเข้าไปนะครับ นี่ครับ ถ้าแบตยังไม่เต็มก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าว่าแบตเต็มแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม นี่ครับ ง่ายๆ ไม่ยาก